สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีใช้ ทรูพอยท์ แลกซื้อสินค้าที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันเลยนะคะ เนื่องจากว่ามีเพื่อนเราหนึ่งคนที่เม้นมาถามเรื่องนี้ค่ะ ว่าการใช้สิทธิ์แลกซื้อสินค้ายังมีอยู่หรือเปล่าหาไม่เจอนะคะะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าอยู่ตรงไหน ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่าแอปพลิเคชันในแต่ละแอปไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการอัพเวอร์ชันอัพเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หน้าตาของแอปอาจจะเปลี่ยนไป เมนูการใช้งานอาจจะเปลี่ยนไป ตำแหน่งเปลี่ยนไป เพียงแต่ว่าการใช้งานนั้นก็ยังคงเหมือนเดิม ยังสามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะ อาจจะมีรูปแบบที่มีเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้าไปที่แอป True ไอ ดี ของเราได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ เราก็จะเข้ามาที่หน้า Home ของแอปค่ะ ก็คือหน้าแรกนั่นเอง เห็นไหมคะ สังเกตดูนะ เขาจะขึ้นว่าหน้า Home นะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อมาที่หน้า Home แล้วเนี่ย เราดูตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้เขาจะมีบอกเมนูเอาไว้อยู่แล้วค่ะ ก็นับไปอันที่ห้านะคะ อันที่ห้าสามารถสไลด์จากซ้ายไปขวาได้เลยนะคะ เมื่อสไลด์มาอันที่ห้าก็จะเจออันนี้ Free at เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ เห็นไหมคะ เมนูนี้นะคะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า Free at เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วนะคะ เราก็จะเห็นรายการสินค้ามากมายที่จะให้เราได้รับส่วนลดค่ะ ด้วยการใช้ True Point หนึ่ง คะแนน แลกรับส่วนลดค่ะ ในการแลกซื้อนั่นเอง เรียกว่าเป็นใช้สิทธิ์ในการแลกซื้อ ใช้ True Point ในการแลกซื้อนะคะ แต่วิธีการก็คือว่าให้เราไปดูสินค้าในเซเว่นก่อนนะ ว่าหมดสต็อกหรือเปล่า มีสินค้าไหม ไม่อย่างนั้นเราจะเสีย point ไปฟรีๆ เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ย เอาคืนไม่ได้นะคะ เราก็ลองเลือกดูค่ะ ว่าเราอยากจะซื้อชิ้นไหน เท่าที่ฝ้ายเข้าไปดู ล่าสุดนี้ก็เห็นมีทั้งหมด ยี่สิบ รายการด้วยกันนะคะอ่ะสมมุติว่าฝ้ายจะซื้ออ่ะเลื่อนลงมาข้างล่างนะ สมมุติว่าฝ้ายจะซื้อโยเกิร์ตก็แล้วกันนะคะอ่ะแล้วก็คลิกขึ้นมาค่ะ คลิกที่รูปภาพนี้ขึ้นมาได้เลย ส่วนลดก็จะเริ่มตั้งแต่ สาม บาทขึ้นไปนะคะ เมื่อคลิกโยเกิร์ตขึ้นมา เขาก็จะโชว์รายละเอียดของโยเกิร์ตทั้งหมดเลยค่ะ ว่าเราต้องใช้ True Point หนึ่ง คะแนน ในการแลกรับส่วนลด หก บาท ก็จะซื้อในราคาเพียงแค่จาก สิบห้า บาทเหลือ เก้า บาทเท่านั้นนะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดเอาไว้ด้านใต้ภาพค่ะว่าประหยัด หก บาทโยเกิร์ตเมจิ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม ทุกรสชาติ หนึ่ง ถ้วย เพียง เก้า บาท ปกติ สิบห้า บาท ใช้ True Point หนึ่ง คะแนน เห็นไหมคะ เขาบอกรายละเอียดไว้ครบถ้วนเลย เราสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะ เขาจะมีเงื่อนไขบอกอยู่นะคะ เมื่อเราเลื่อนลงมาดูนะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดเอาไว้อย่างชัดเจนค่ะ ตรงนี้เขาจะแจ้งเอาไว้ว่า your True Point Point ของเราทั้งหมดมีเท่าไหร่ และครั้งนี้เราจะใช้ไปกี่ point redeem for แลกรับ หนึ่ง point นั่นเองนะคะ จากนั้นลองเลื่อนลงไปดูข้างล่างอีกค่ะ เขาจะมีเงื่อนไขแจ้งเอาไว้อยู่นะคะ อ่านให้ครบถ้วนนะ จะได้ไม่สงสัยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ผิดพลาดด้วย เงื่อนไขกิจกรรม เขาบอกไว้ว่าระยะเวลาร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ ผู้ใช้บริการสามารถใช้ True Point เลือกรับสิทธิ์ได้ ดังนี้ อ่ะ มาดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง เลื่อนลงไปค่ะ ข้อ สองจุดหนึ่ง บอกว่าใช้ True Point หนึ่ง คะแนน เพื่อแลกรับคูปองส่วนลดสำหรับสินค้าที่ร่วมรายการ หนึ่ง ชิ้น เห็นไหมคะ จำกัดสิทธิ์การแลกรับคูปองส่วนลดต่อวัน ต่อบัญชี True ไอ ดี ดังนี้เขามีจำกัดเอาไว้นะ หนึ่ง คะแนน แลกรับคูปองส่วนลดสำหรับสินค้าที่ร่วมรายการสูงสุด ห้า สิทธิ์ต่อวัน ต่อ หนึ่ง รายการสินค้าค่ะ แปลว่าอะไร ตรงนี้แปลว่าเราสามารถซื้อโยเกิร์ตได้ ห้า ถ้วยต่อวันนะคะ ต่อหนึ่งรายการนะ มากกว่านี้ไม่ได้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะแสดงเงื่อนไขเอาไว้ค่ะ รายละเอียดทั้งหมดเลย ส่วนตรงนี้เขาจะบอกไว้ว่า กรุณาแสดงคูปองที่ได้จากการกดรับสิทธิ์ที่แคชเชียร์ก่อนชำระเงินทุกครั้ง สิทธิพิเศษนี้สามารถใช้ได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาที่ร่วมรายการเท่านั้น ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะร่วมรายการนะคะ ซะส่วนใหญ่เลย ผู้ใช้บริการใช้คูปองส่วนลดบวกเงินเพื่อชำระสินค้า ณ เคาน์เตอร์บริการนั่นเอง เราสามารถเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็อ่านเงื่อนไขของเขาให้ครบถ้วนทุกข้อนะ เขาบอกเอาไว้ชัดเจนค่ะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัด และมีจำนวนแตกต่างไปตามแต่ละสาขานะคะ คูปองใช้ได้ในระยะเวลาที่กำหนด หากเกินกำหนดไม่สามารถขอคืน True Point หรือเปลี่ยนเป็นเงินได้ทุกกรณี บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงรายการส่งเสริมการขาย โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ในกรณีที่เกิดความผิดพลาดจากระบบทางเทคนิค สินค้าขาดหรือสินค้าหมดก่อนกำหนด หากลูกค้ากดแลกสิทธิ์แล้วขอสงวนสิทธิ์การคืน True Point ทุกกรณีนะคะ ซึ่งบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการจัดดำเนินการปรับเปลี่ยนกำหนดแผนการใดๆ ภายใต้รายละเอียดข้างต้น ได้ตามที่บริษัทเห็นสมควร โดยไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าค่ะ ซึ่งการตัดสินของบริษัทถือเป็นที่สิ้นสุดและยุตินะคะ และเขาก็บอกเอาไว้ว่า ส่วนลดนี้จะหมดเขตในการแลกวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยเงื่อนไขข้อนี้ล่ะค่ะ ที่จะต้องทำให้เรานั้นต้องไปดูสินค้าก่อนว่ามีหรือเปล่า ไปหยิบสินค้ามาก่อนแล้วก็มาที่เคาน์เตอร์ แล้วถึงจะมาเข้าแอป True ไอ ดี เพื่อกดแลกรับนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็เราอาจจะต้องเสียคะแนนไปฟรีๆ โดยที่ไม่ได้สินค้ากลับบ้านนะคะ เพราะฝ้ายเคยมีประสบการณ์นี้มาแล้วค่ะ แต่ว่าในอดีตเนี่ยสามารถที่จะโต้แย้งได้ด้วยการส่งอีเมลไปแจ้งรายละเอียดเขาว่าเราได้ถูกตัดคะแนน True Point ไป แต่ว่าสินค้าในร้านไม่มีให้เราซื้อนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากความผิดพลาดตรงที่ว่าพอเราถามพนักงานว่าสามารถใช้สิทธิ์แลกซื้อได้ไหม พนักงานก็ตอบว่าได้ค่ะได้ค่ะ โดยที่เรายังไม่ได้เห็นสินค้าชิ้นนั้น แต่ว่าพนักงานเขาขอแบบ สแกน คิว อาร์ Code ไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราไม่สามารถได้สินค้า เมื่อเราไปดูแล้วสินค้ามันหมดมันก็ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยในอดีตเคยโต้แย้งได้ ฝ้ายเคยส่งอีเมลไปแล้วเขาก็แจ้งเมลกลับมาแล้วเขาก็คืนคะแนน True Point ให้นะ แต่ว่านั่นคือหลายปีผ่านมาแล้วค่ะ น่าจะประมาณเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขากำหนดเงื่อนไขข้อนี้เข้ามาแล้วนะ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มี My เซเว่น คูปองด้วยค่ะ แต่ว่าไฟไม่มี ถ้าใครมีลองกดดูก็ได้ค่ะ ถ้ากดเข้าไปดูถ้ามีก็สามารถนำไปใช้ที่เซเว่นได้เช่นเดียวกันนะคะ กลับมาที่หน้า Home ค่ะ หน้า Home หน้าแรกนะคะ กดที่รูปบ้านตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าใครหาหน้า Home ไม่เจอนะคะ <laughs> กดมาที่หน้า Home แล้วก็เลือกมาที่รูปภาพที่เป็นเซเว่นค่ะ เมนูนี้เลยนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีทั้งหมด สาม แคมเปญให้เราได้ดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับแคมเปญตรงนี้ค่ะ อันที่หนึ่งเลยก็คือแลกซื้อสินค้าสุดคุ้มประหยัดทุกวัน คือเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนอันที่สองค่ะ จ่ายปั๊บรับไปอีก หมายความว่าถ้าเราซื้อสินค้าที่เซเว่นไม่ว่าเราจะเดินไปซื้อด้วยตนเอง หรือสั่งซื้อผ่านแอปเซเว่นผ่านออนไลน์ แล้วเราจ่ายเงินด้วย True Money Wallet จ่ายผ่านแอป True Money Wallet เราก็จะได้รับ True Point ฟรี หนึ่ง คะแนนทุกครั้งของการซื้อนะคะ และสุดท้ายอันที่สามก็คือ ใครที่เป็นสมาชิก All Member ก็จะได้รับคะแนน สอง เท่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะกดเข้าไปดูเมนูนี้ให้ดูนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปจ่ายปั๊บ รับไปอีกที่เราจะได้สิทธิ์ หนึ่ง True Point ฟรี ทุกครั้งในการซื้อสินค้าจากเซเว่นนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาปุ๊บ เขาก็จะมีรายละเอียดข้อมูลให้เราดูค่ะว่าลูกค้า True Point รับเพิ่ม หนึ่ง คะแนนผ่านแอป True ไอ ดี เมื่อจ่ายผ่าน True Money Wallet ที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ครบ ยี่สิบห้า บาทขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าเราจะซื้อยอดเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เราจะได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า บาทขึ้นไปค่ะ เราก็จะได้เพียงแค่ หนึ่ง True Point ฟรีเท่านั้นนะคะ และเขาก็บอกว่าสามารถรับ True Point ได้สูงสุด ห้าสิบ คะแนนต่อเดือน เมื่อเราซื้อสินค้าที่เซเว่นจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีข้อความแจ้งเข้ามาเป็น เอส เอ็ม เอส เข้ามาในแอปข้อความของเราค่ะ เราคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ True Point แบบนี้เขาจะเข้ามาแล้วเราก็คลิกดูได้เลย นี่ฝ้ายซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมค่ะ แต่ว่าน่าจะยังไม่ได้กดรับสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกดรับให้ดูเลยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่ เอส เอ็ม เอส ของเราก็จะเห็นได้ว่าจะได้รับ เอส เอ็ม เอส แบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งค่ะ ก็คือเขาจะแจ้งว่าเราได้รับทั้งหมดกี่ True Point จากการซื้อครั้งนี้นะคะ ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง True Point นะ ได้มา แปด True Point ก็แปลว่าฝ้ายซื้อไป สองร้อย กว่าบาทนะคะ แล้วเขาก็บอกยอดคงเหลือหรือว่ายอดรวมมาให้เราด้วยเสร็จสรรพเลย พร้อมกันนั้นก็นำเสนอเลยค่ะว่าเราสามารถนำ point ที่มีเนี่ยไปแลกส่วนลดที่เซเว่นได้นะ เราสามารถคลิกที่ลิงก์นี้ไปได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะพาไปที่หน้าแลกรับสินค้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราเคยแลกรับสินค้านะ ส่วนที่เราได้มาฟรีถามว่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถกดตามลิงก์นี้ไปได้เลยค่ะ เพื่อที่จะไปรับ หนึ่ง True Point ฟรี ถ้าเราไม่กดเราก็จะไม่ได้นะคะ ถ้ามี เอส เอ็ม เอส เข้ามาแบบนี้แล้ว เราต้องเข้ามากดรับ ไม่อย่างนั้นเราก็จะเสียสิทธิ์ไปเปล่าๆนะคะ เมื่อเราคลิกมาแล้วค่ะ แล้วก็คลิกมาที่โครม เขาก็จะมีรายละเอียดบอกเอาไว้ว่าเหตุผลที่เราได้ หนึ่ง True Point นี่แหละค่ะ เพราะอะไรนะคะ เขาก็แจ้งไว้เสร็จสรรพเลย ที่จะบอกไว้ว่าลูกค้า True รับ True Point เพิ่ม หนึ่ง คะแนน ผ่านแอป True ไอ ดี เมื่อจ่ายผ่าน True Money Wallet ที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ครบ ยี่สิบห้า บาทขึ้นไป อย่างที่ฝ้ายบอกเอาไว้ว่า ไม่ว่าเราจะไปซื้อด้วยตนเองที่เซเว่น หรือว่าสั่งออนไลน์ผ่านแอปเซเว่น ก็สามารถได้รับสิทธิ์นี้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่าไม่ว่าจะซื้อกี่ครั้งเราก็จะได้ครั้งละ หนึ่ง คะแนนนั่นเองนะคะ สูงสุดได้ไม่เกิน ห้าสิบ คะแนน หรือว่า ห้าสิบ ครั้งต่อเดือนนะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกไว้ว่าจำกัด ยี่สิบสี่ ล้านสิทธิ์ตลอดแคมเปญก็ทั่วประเทศเลย ผู้ที่มีสิทธิ์ในการรับสิทธิ์แคมเปญนี้จากการสั่งซื้อสินค้าที่เซเว่นและจ่ายเงินผ่าน True Money Wallet อ่า จ่ายเงินผ่าน True Money สำเร็จเกิน ยี่สิบห้า บาทขึ้นไปนะคะ จะเห็นได้ว่าตามที่ฝ้ายแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าลูกค้า True Point นั้นสามารถกดรับสิทธิ์ได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งต่อการซื้อสินค้า จากข้อความ เอส เอ็ม เอส เท่านั้นนะคะ ก็คือซื้อ หนึ่ง ครั้งก็ได้ หนึ่ง ข้อความ แล้วก็กดรับสิทธิ์ได้ หนึ่ง ครั้งนั่นเองค่ะ เมื่อเราอ่านรายละเอียดครบถ้วนแล้วเราก็กดรับไปเลย กดรับ หนึ่ง แต้มฟรีนะคะ ตรงนี้ค่ะ Redeem เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดออกไปเลยค่ะ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส เด้งขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมคะ นำเสนอให้เราใช้ point ที่เราได้มาทันทีเลย <laughs> แต่เรายังไม่ใช้นะคะ เราลองไปดูซิว่าเราได้เข้ามา หนึ่ง point จริงหรือเปล่า เราสามารถไปดูได้นะคะ ตรงนี้เป็นหน้าที่หน้าที่เขาเป็นเด้งฟีดขึ้นมาให้ตรงนี้ค่ะ เป็นการแจกฟรีต่างๆ เหล่านี้เราสามารถเข้าไปจอยหรือว่าไปร่วมได้ ก็กดจอยนาวได้เลยนะคะ เข้าไปร่วมเป็นแคมเปญพิเศษตรงนี้ได้นะคะ หน้านี้เขาจะเด้งขึ้นมาให้หลังจากที่เรากดรับ หนึ่ง คะแนนฟรีนั่นเองค่ะ และก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แคมเปญตรงนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในแต่ละวันแต่ละเดือนไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะมีกำหนดวันที่เอาไว้ ตอนนี้ก็มีถึงแค่วันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ วันต่อไปก็จะเป็นแคมเปญอื่นๆมาตรงนี้นะคะ สามารถมาร่วมสนุกได้ เรามาเช็คดูซิว่าเราได้รับ True Point หนึ่ง คะแนนฟรีหรือเปล่านะคะ เราก็คลิกเข้าไปที่แอปข้อความของเราค่ะ มาเช็ค เอส เอ็ม เอส กันหน่อยนะคะ จะเห็นได้ว่ามี เอส เอ็ม เอส เข้ามาแล้ว เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็คลิกเข้าไปดูเลยค่ะ ว่าจริงไหม นี่ค่ะ จริงนะคะ เราได้รับ หนึ่ง คะแนนที่ True ไอ ดี จากแคมเปญจ่ายผ่าน True Money Wallet ที่ร้านเซเว่น แล้วก็บอกคะแนนรวมให้เราด้วย เดิมทีไฟมี สี่ร้อยห้าสิบเก้า ถูกไหม ได้มาอีก หนึ่ง คะแนนก็เป็น สี่ร้อยหกสิบ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นมี เอส เอ็ม เอส เข้ามา สอง ส่วน ส่วนแรกคือแจ้งว่าเราได้ หนึ่ง คะแนนจริงๆ ส่วนที่สองคือนำเสนอให้เรานำ point ที่ได้มาไปใช้งานทันทีค่ะ <laughs> ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะใช้หรือเปล่า ถ้าเราอยากใช้นะคะ เขามีกำหนดเอาไว้ถึงสิ้นปี เราก็คลิกที่ลิงก์นี้ได้เลย แต่ถ้าเราไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร ก็เก็บสะสมแต้มสะสม point ของเราเอาไว้นะคะ และฝ้ายอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในหน้า Home ของแอป True ไอ ดี นะคะ เราสามารถคลิกที่พื้นที่ที่เป็นโปรไฟล์ของเราตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ รายละเอียดของเราตรงนี้เราสามารถคลิกเข้าไปเลย คลิกขึ้นมาหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเขาก็จะนำเรามาที่หน้าที่เป็นโปรไฟล์ของเรานะคะ ซึ่งหน้านี้ก็จะบอกรายละเอียดเอาไว้ว่าเรามีทั้งหมดกี่ True Point อันนี้ไฟมีทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ True Point ค่ะ แล้วก็มีแลกสิทธิประโยชน์ให้เราตรงนี้ค่ะ ก็คือ True Bonus เมนูนี้สามารถคลิกเข้าไปแลกรับเน็ตฟรี โทรฟรี เอส เอ็ม เอส ฟรีได้เลย อย่างที่ฝ้ายเคยทำคลิปเอาไว้ในอดีตก่อนหน้านี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกใช้งานอีกเพียบเลยค่ะ สามารถเลื่อนไปจากซ้ายไปขวาดูได้เลยนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ก็จะเห็นว่าจะมี Free at เซเว่น อีเลเว่น มีคูปองด้วย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้รับหรือเปล่า ถ้าเราได้รับก็ลองคลิกเข้าไปดู ของฝ้ายไม่มีนะคะ คูปองจากเซเว่นแล้วก็คูปองของ All เซเว่น ด้วยค่ะ แบ่งเป็นสองส่วน ถ้าใครมีก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็นำไปใช้สิทธิ์ที่เซเว่นได้เลยนะคะ แต่ว่าฝ้ายไม่มีนะ ก็เลยไม่คลิกให้ดูนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่มี True Point เยอะๆ ก็อย่าลืมใช้สิทธิ์กันนะ ไม่งั้นก็จะเสียดายโอกาสในการแคมเปญแต่ละเดือนที่เขาออกมาสินค้าก็ค่อนข้างดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ลองไปเลือกใช้กันดูได้ ในอดีตจะเป็นการแลกรับสินค้านั้นฟรีเลย แต่ว่าใช้แต้มสูงมาก เก้าสิบเก้า แต้ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แต้มแบบนี้ค่ะ เยอะมาก หกสิบเก้า แต้ม หรือไม่ก็ สองร้อย กว่าแต้มแบบนี้มันเยอะมากๆเลย แต่ว่าปัจจุบันเขาก็ปรับเป็นแคมเปญแบบนี้มาก็ถือว่าดีนะ ใช้เพียงแค่หนึ่ง True Point เท่านั้นเองค่ะ ก็ได้รับส่วนลดแล้วนะคะ ถือว่าสุดคุ้มดีกว่าที่เราได้จ่ายราคาเต็มนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ